สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวอันนี้กัน เป็น กล่องจุ่มนะคะทุกคนกล่องจุ่มนั่นเองนะคะ เป็นสร้อยข้อมือและ จี้ นี่ค่ะทุกคน เอ เอส เอ็ม อาร์ อันนี้เป็น อันนี้เราจะมีขนมแบบนี้ด้วยอีกนะคะนี่ค่ะทุกคนเราก็อยากได้ตัวนี้ค่ะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะทุกคน อ่ะเราอยากได้สามตัวเอ้ยมันมันไม่ใช่เรียกว่าตัวมันเป็นสร้อยนี่หนึ่งสองสามโอเคไหม แต่ขอให้ได้เถอะ ถ้าไม่ได้ก็ นี่ ทุกคนเราได้เป็นอันนี้ อะไรอะ เราก็ดูไม่ออกอยู่ดีอะทุกคน อันนี้หรือเปล่าใช่ไหม เนี่ยคนใช่ไหมน่าจะใช่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันข้างใน โอ้ข้างในเป็นโซ่อย่างเงี้ยเลยทุกคน นี่ มีมีหลายอันนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะให้ดู อันนี้ก็จะเป็นรูปแรกนะคะเป็นรูปนี้ รูปที่สองก็รูปนี้ รูปที่สามก็คือรูปนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่กันนะคะตอนใส่ก็น่าจะ ทำตัวนี้นะทุกคน <laughs> น่ารักมากเลย นี่นะคะทุกคน นี่แต่ว่าตัวด้านหลังอยู่ตัวนี้นะคะทุกคนน่ารัก บนสวยมาก ใส่อันของเราด้วยเลยกันนะคนเพราะว่าเราจะใส่ไปโรงเรียนแล้วคือแบบไม่รู้มันจะหายไหมคือ เนี่ยทุกคนทั้งหมดเราคือใส่ไปโรงเรียนนะอ่ะก็บ๊ายบายนะคะส่วนคือเราขอโทษจริงๆนะทุกคนเป็นขนมสองถุงอันนี้ค่ะทุกคนคือเราแบบ คือเราไม่ได้ไม่ได้รีวิวให้ทุกคนกินแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเพราะว่าเรายังไม่มีแยมแล้วเราอยากกินกับแยมถ้าเราแกะออกมาแล้วมันจะแบบมันคือคือมันอร่อยนะทุกคนแต่กินกับแยมน่าจะอร่อยกว่าแยมมาหมดแล้ว บ๊ายบาย